เครื่องรางของขลังเปรียบเสมือนงูมีพิษ นะเอาไว้ที่ไหน นะพิษไม่เสื่อมจะแฝนจะพกอะไรก็พิษไม่เสื่อมนี่ไปฟังนะฮะ นะไปฟังนะหลวงหลวงพ่อพัด ท่านให้สัมภาษณ์ นะมันมีเรื่องราวที่ผ่านมาท่านเห็นไหมที่เอาพระของท่านเนี่ยนะไปแขวนที่สุนัขอ่ะ นะไปแขวนที่คอสุนัขอ่ะ เอาเหรียญของท่านไปแขวนที่คอสุนัขแล้วก็เป็นโอ้โหตอนนั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากว่าเอาเอาพระไปแขวนที่คอสุนัขเขาเอาไปแขวนแล้วแล้วเขาถ่ายนะนะถ่ายคลิปถ่ายอะไรแบบเนี้ย ปรากฏว่าเรื่องเรื่องเนี้ยตอนนั้นไปถึงนะไปถึงหลวงหลวงพ่อพัด หลวงพ่อพัดท่านให้สัมภาษณ์นะ นะท่านบอกว่าไม่มีปัญหา นะคนกับสุนัขก็มีชีวิตเหมือนกัน นะจะแขวนกับคนแขวนกับสุนัขก็ไม่เป็นปัญหานี่ท่านพูดนะ นะ หลวงพ่อพัด ผมบอกว่านี่แหละนะพระแห่งความเมตตา นะถ้าเราไม่คิดนะครับว่าอันนี้คือคนอันนี้คือสุนัข นะผมว่ามันก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะ นะสมัยเมื่อก่อนเนี่ย หลวงพ่อแย้มเองท่านยังทำตะกรุดคอหมาแขวนให้สุนัขเลย นะตะกรุดของท่านน่ะท่านไปแขวนให้สุนัขนะ เพราะว่าอะไรท่านสงสารมันมีคนไปไล่ตีมันไปยิงมันท่านก็สงสารท่านก็ทำให้แต่อย่างนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันหลวงพ่อพัดท่านก็บอกนะครับ นะว่า พระของท่านเนี่ย นะไม่มีปัญหาหรอกพระของท่านไม่เสื่อม นะก็เหมือนกันเห็นนะท่านก็บอกว่านะผู้หญิงนะแขวนก็เห็นแม่ก็แขวนก็แขวนได้ไม่เป็นไรนะพระของท่านไม่มีปัญหา นะท่านก็ให้สัมภาษณ์เห็นไหม นั้นเนี่ยผมบอกว่าบางทีคนเราเนี่ยนะครับมันก็นะก็คิดอะไรกันค่อนข้างมากนะ นะคิดอะไรกันค่อนข้างมากจริงๆเนี่ยนะแขวนได้ไม่เป็นไรหรอกเหมือนปัจจุบันเนี่ยดูฮะเนี่ยนะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะเรื่องการใส่บาตรออนไลน์เดี๋ยวผมจะนะผมจะอธิบายให้ท่านฟัง นะการใส่บาตรออนไลน์เนี่ยนะขนาดพระพระอาจารย์พยอมเนี่ยหลวงพ่อพยอมเองท่านก็ยังยังให้สัมภาษณ์นะไม่ได้ตำหนิติติงในเรื่องนี้นะครับ นะถือว่าเป็นการหนุนเป็นการส่งเสริมที่ดีด้วยเพราะวิวัฒนาการในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปฮะ นะคือเนี่ยผมบอกนะบางคนเนี่ยไปยึดพุทธกาลไปยึดอะไรแล้วก็มาต่อว่าต่อขานยึดพระไตรปิฎก นะยึดสิ่งเก่าๆแล้วให้พระในปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบโบราณมันเป็นได้ยังไงสถานการณ์มันเปลี่ยน ทุกอย่างมันเปลี่ยน การทำบุญเนี่ยขนาดพระพยอมบอกว่านะคนเนี่ยทำบุญกันลำบากการใส่บาตรไม่ค่อยมีเวลาเวลาแต่ถ้าใส่แบบออนไลน์ได้ผมว่านะท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องดีผมก็ว่ามันดีนะเพราะเดี๋ยวนี้มันออนไลน์ทั้งหมด นี่ผมจัดรายการผมจะบอกให้นะ ผมดีใจมาก นะผมจัดรายการเนี่ย แล้วผมได้มีโอกาส นะทางผู้สร้างทางวัดวารามต่างๆติดต่อผมไปให้ไปไลฟ์สด ท่านรู้ไหมว่าไปไลฟ์สดพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ย ชาวต่างประเทศได้เห็นนะครับนี่เขาเช่าวัตถุมงคลกันไปตั้งไม่กูไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นเขาไม่รู้ว่าเสกยังไงฮะ เขาไม่รู้ว่าเสกกันยังไงทำกันยังไงนะครับ นะจนที่เรียกว่าพอมีการถ่ายออกไปเขาบอกโอ้ เสกกันอย่างนี้ทำกันอย่างนี้นะ เขาก็บอกว่านั้นเข้านั้นเข้าร่วมพิธีด้วยเขาก็ดูนะเขาก็ดูออนไลน์ที่ผมส่งไปเนี่ยนะเขาดูถ่ายทอดสดเขาก็นั่งสมาธิ แล้วเขาก็ฟังเสียงพระสวด แล้วใจเขาสบาย นี่ก็คือออนไลน์ครับ นี่ก็คือออนไลน์ฉะนั้นเนี่ยท่านดูอยู่กับผมเหมือนกับท่านนั่งอยู่กับผมอะ มันเป็นออนไลน์เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเป็นออนไลน์ก็เขาบอกไงครับว่า ผมถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยนะครับทั้งพิธีบวงสรวงทั้งพิธีพุทธาเทวาภิเษกถ้าท่านนั่งดูอยู่ใจท่านมีความสุขด้วยมันมีความสุขที่ถึงกันนะครับ ผมถ่ายทอดในโบสถ์มีเสียงพระสวดท่านก็มีความสุขด้วยมันเป็นออนไลน์ที่ถึงกันครับ ก็ถึงบอกว่าคนที่เขา นะที่เขาไป นะไปจุดประทัดน่ะ ไอ้ไข่อ่ะ เขาบอกอย่างนี้นะครับร้านเนี่ย นะร้านที่ขายประทัดเขาบอกว่าพี่ ถ้าพี่จะนะบนไปแล้วเนี่ยจุดประทัดกี่ดอกกี่ดอกเนี่ยพี่ไม่มีเวลาไม่ต้องมา พี่โทรมาเดี๋ยวผมไปจุดให้แล้วผมจะถ่ายรูปให้พี่ดูว่าจุดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับนี่คือออนไลน์ ฉะนั้นการใส่บาตรออนไลน์นะ พระพยอมท่านบอกได้บุญแล้วครับเพราะว่าคนที่เขานะที่เขาทำกับข้าวเนี่ยขายเนี่ย แล้วพระมารับบาตรเนี่ยเขาถ่ายไปไอ้คนที่บอกกล่าวเนี่ยบอกว่าทำบุญด้วยเขาโอนมาเขาได้บุญแล้ว นะทำบุญด้วยเขาโอนมาเขาได้บุญแล้วก็เฉกเช่นเดียวกันถ้าท่านบอกว่าใส่บาตรอย่างนี้ไม่ได้บุญเอ้าแล้วที่ท่านโอนเข้าบัญชีเขาล่ะ โอนเข้าบัญชีวัดโอนเข้าบัญชีธนาคารนะไปช่วยที่นู่นที่นี่แล้วนั่นมันจะได้บุญเหรอ นะผมว่านะมันคล้ายกัน ท่านใจสบายนะท่านเห็นนะในการใส่บาตรแล้วก็เห็นว่าเออท่านร่วมบุญไปแล้วนะเขาก็ใส่บาตรนั้นผมบอกว่าตรงนี้มันได้บุญแล้ว นะได้บุญแล้ว นะทำได้ ไม่มีปัญหาหรอกนั้นท่านอย่าไปคิดมากสินะเพราะไอ้คนคิดมากเนี่ยที่โจมตีเขาจนคนที่เขาใส่เนี่ยเขาต้องร้องไห้อ่ะ นะเขาใส่บาตรนะเขาใส่บาตรนะไลฟ์สด นะเขาโอ้โหนะคนมาทำบุญ นะแล้วเขาก็ทำให้ ผมว่ามันก็โอเคนะ ถ้าท่านไม่อยากจะทำบุญกับเขานะไม่อยากจะทำบุญร่วมกับเขาท่านก็ไม่ต้อง แต่ว่าไอ้คนที่ไม่ได้ทำเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ด่าว่าอันเนี้ยจริงๆนะฮะคนพวกเนี้ยมันมุมลบตลอด นะพฤติกรรมแบบนี้มันมุมลบตลอดยังไงมันก็ด่าก็ว่าอยู่ดี นะจะทำอะไรมันก็ด่าว่าอยู่ดี นั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับนั้นอย่าไปฟัง นะอย่าไปฟังเราเราได้บุญนะออนไลน์เดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องของออนไลน์ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวนี้ครับ เราซื้อของก็ออนไลน์นะทำบุญเราไม่มีโอกาสไปแล้วจริงๆมันไม่ได้เยอะแยะมากมายนะ นะใส่บาตรอ่ะ มันจะเยอะแยะมากมายที่ไหนเรานะใส่บาตรเราสบายเอาเขาใส่บาตรเราก็กรวดน้ำนะพอเขาใส่เสร็จนะครับเราก็มากรวดน้ำเราก็เห็นแล้วว่าเขานะเป็นชื่อของเราอะไรเราที่เขาใส่บาตรนะแล้วเราก็กรวดน้ำ นั่นคือเราได้แล้วครับ นั้นอย่าไปคิดอะไรมาก